ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ตัวเทพในตำนาน แบ็กซ้ายตัวแรงแข็งจัดแอชลีย์ โคลช่วงต้นๆปี 2000 แอชลีย์ โคลเริ่มได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลก ในลีลาน่าตื่นตะลึง ในความโดดเด่นครบเครื่อง ทั้งรุกทั้งรับ ที่ประเทศอังกฤษ ตื่นเต้นการเล่นของเขาอย่างมากซุปเปอร์สตาร์หลายคนที่ได้ดวลถึงกับเหนื่อยใจเพราะทั้งเกมไม่ว่าจะไปยังไง เขาก็จะพยายามจนทัน ก่อกวนรุก ก่อการรับได้ตลอด 90 นาทีในสนาม บางคนถึงกับยอมรับว่า ผมแพ้ทางคนอย่างโค ช่วงท็อปฟอร์มเขามีร่างกายที่ไม่ธรรมดาครับ เร็วจัด แรงจัด แข็งจัด เข้าแท็กเกิลคมจัด จะฉีกเขาได้ ต้องวิ่งแทบลมจับ เขาเป็นนักเคลียร์ในตำนาน หมายถึงเคลียร์หน้าเส้นประตูนะครับ ส่วนวินัย วิสัยทัศน์ในเกมก็ยอดเยี่ยม แถมมีสกิลพิเศษ นั่นคือการเติมที่เติมได้ทั้งเกมไม่มีร่วง เขาโตมากับปืน แต่กลับกลายมายืนหนึ่งในสตาร์ลูกหนังกับอลีที่เชลซี เคยเป็นหนึ่งในขุนพลไร้พ่ายของอาร์เซนเวนเกอร์ในปี 2004 และเคยได้แชมเปี้ยนลีกประวัติศาสตร์ที่เชลซี แฟนบอลรับรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่น ที่เล่นได้ในมาตรฐานที่สูงคนหนึ่งในยุคของเขา เป็นตัวจริงสม่ำเสมอ ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ซึ่งเขาก็ทำสถิติติดทีมชาติได้เกิน 100 นัด เรื่องนอกสนามอาจจะฉาวโฉ่แต่ถ้าตัดออกไปแล้วเพ่งมองที่ฝีเท้าล้วนๆ เชื่อได้ว่าเขาเป็นไอดอลของใครหลายต่อหลายคนที่เล่นในตำแหน่งนี้ พ่อผู้ให้กำเนิดเป็นคนบาเบโดส ไม่ใช่อังกฤษแท้ แต่เป็นหมู่เกาะเล็กๆ ห่างไกลในแคริบเบียน พ่อทิ้งครอบครัวไป ตั้งแต่โคยังเพิ่งจะเรียนอนุบาลจบ ปล่อยให้เขาอยู่กับแม่และน้องชาย ลุยชีวิตกันต่อไปในชุมชนของลอนดอน นั่นคือภูมิคุ้มกันความแข็งแกร่งแรก ที่เขาได้มา ไม่นานเขาเปลี่ยนจากนามสกุลพ่อมาเป็นนามสกุลแม่ ฟุตบอลสำหรับโคคือชีวิต ตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบ มีบันทึกไว้ว่าอาร์เซนอลเริ่มมองมาที่เขาตั้งแต่อายุเท่านี้ ในตอนนั้นโคเริ่มเล่นฟุตบอลในฐานะตัวรุก ก่อนที่จะถอยลงมาเรื่อยๆ แล้วไปจบที่ฟูลแบ็ก นั่นหมายถึงว่าเขาไม่ใช่กองหลังธรรมชาติ แต่เมื่อเขาไม่อยู่ตำแหน่งนี้ เซนส์บางอย่างจากธรรมชาติที่มีมา ก็ถูกนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องเสมอ ต่อมาโคได้เป็นหนึ่งในเยาวชนลูกหนังของอาร์เซนอลในการสนับสนุนของแม่อย่างสุดใจ เขาเล่าว่าในวัยนั้นเขาโดนมาไม่น้อย เขามุ่งมั่นตอบคำถามของคนที่มองว่าตัวเล็กเกินไป หรือไม่ก็ยังไม่ใช่นักฟุตบอลที่ดี มาเป็นแรงกระตุ้น โคในวัยเด็กนั้นมองถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงจัง ความเจ็บปวดคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แต่ความเจ็บปวดจากทั้งครอบครัว ทั้งฟุตบอลทำอะไรโคไม่ได้ เวลาผ่านมาโคเข้าสู่วัยหนุ่ม อาร์เซนอลปล่อยเขาไปหาประสบการณ์พิเศษกับคริสตัลพาเลซในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไม่มีใครข้องใจในพรสวรรค์โค ต่อมาได้รับโอกาสต่อเนื่อง เมื่อซินบินโยแบ็กซ้ายตัวหลักบาดเจ็บ โคเลยกลายมาเป็นตัวหลักของอาร์เซนอล ในเวลาไม่นานเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมกับพี่ๆในทีม ที่ต่างก็เป็นผู้เล่นคลาสสูง โดยส่วนผสมนี้ทำให้อาร์เซนอลแทบจะไร้เทียมทานในห้วงเวลานั้น ระหว่างปี 2000 ถึงปี 2005 พวกเขามีดับเบิลแชมป์จากพรีเมียร์ลีกและ FA คัพจากนั้นก็สร้างซีซั่นมหัศจรรย์ไร้พ่ายกันได้ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โคได้รับการยอมรับเป็นอย่างมาก บอลของอาร์เซนอลคือบอลสนุกทุกวินาที อองรี ปีแลส และโค คือ key ในความเพลิดเพลินนี้ พวกเขาขึ้นเกมรุกกันทั้งเกม โคช่วยพี่ๆเติมได้อย่างเมามันด้วยความมุ่งมั่นใส่สุดในทุกแมตช์ 200 กว่านัดที่อาร์เซนอล เขามี 2 แชมป์พรีเมียร์ลีกและ 3 FA ครับ โคเป่งปัง โด่งดัง แฟนบอลรู้เลยว่าเขาคือของจริง เขาเป็นของ rare ที่โค้ชคนไหนก็อยากได้มาร่วมทีม ในตอนนั้นเขาเคยเป็นหนึ่งในขุนพลไร้พ่ายมาแล้ว เขามองเห็นถึงสุดยอดผู้เล่นที่เคียงข้าง แต่กาลเวลาก็ทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ด้วยการผลักผู้เล่นเหล่านี้ให้ออกไปจากทีม เขารู้ว่าการจะเป็นแชมป์เช่นนั้นอีกครั้งต้องทำอย่างไร ประสบการณ์ที่เคยได้เล่นร่วมกับผู้เล่นเชลซี ในเวลาที่ต้องรับใช้ชาติ จึงถูกนำมาขบคิดถึงอนาคต แล้วเรื่องหนึ่งที่พูดยากนั่นคือ ค่าแรงที่โคกำลังต่อรอง ปี 2005 มีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่า เขากับมูรินโญ่แอบนัดพบคุยกันถึงการย้ายข้ามฝั่งที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน ทุกคนรู้ครับว่าอาร์เซนอลกับเชลซีนั้นเป็นคู่แข่งกันมายาวนาน แต่การทำแบบนี้มันผิดหรือไม่ในความรู้สึกของแฟนบอลนั้น เรียกได้ว่าทำร้ายจิตใจกันสูงสุด ที่สำคัญมันคือการนัดพบกันลับๆ ไม่เปิดเผย ไม่ผ่านกฎเกณฑ์การซื้อขายอย่างเป็นทางการ ไม่นานข่าวลือก็กลายเป็นข่าวจริง ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการต้องเข้ามาตรวจสอบ พร้อมกับตักเตือนถึงกฎกติกาที่ทุกสโมสรต้องปฏิบัติร่วมกัน ผลก็คือโดนปรับกันไปในระดับแสนปอนด์ทั้งสโมสรทั้งผู้เล่น โคต้องอยู่กับอาร์เซนอลอีกพักใหญ่ครับ ระหว่างนี้มีรายงานว่า เขาเริ่มโจมตีอาร์เซนอลเพื่อกดดันให้รีบปล่อยตัวเขาในหลายทาง ยื้อกันวันสุดท้ายของตลาดนักเตะในปีถัดมา โคก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินในราคา 5 ล้านปอนด์ โดยมีวิลเลียมกันลาดอยู่ในดีลด้วย เมื่อคุณเปิดประตูต้อนรับความสำเร็จศัตรูก็พร้อมจะกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างในทันที มันเลือกไม่ได้ครับอะไรแบบนี้ ต้องแลกเท่านั้น ค่าเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีทำให้เขาโดนสื่อรวมถึงแฟนบอลปืนใหญ่ มอบชื่อพิเศษว่าแคชชี่โคหรือไอ้หน้าเงิน จากฮีโร่ท้องถิ่นก็โดนตราหน้าเป็นคนทรยศ โดยสมบูรณ์สำหรับแฟนบอลอาร์เซนอล เขามาที่เชลซี พร้อมกับความกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะเป็นผู้ชนะ แม้จะบาดเจ็บในช่วงเริ่ม แต่เครื่องเขาก็ร้อนได้ทันเวลา วิธีการเล่นก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เขาก็ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะเกมรับที่เป็นที่ประจักษ์ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เขาเก่งขึ้น ครบเครื่องขึ้นที่นี่ เป็นส่วนสำคัญกับแชมป์เอฟเอคัพในปี 2007 เหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โค้ชระดับโลกอีกหลายคนที่ผลัดกันเดินทางมาคุมเชลซีทำให้เขารู้สึกพิเศษ โดยเฉพาะอันเชลติที่โคยกย่องว่าเข้ามือเข้าแข่งกันที่สุดในบรรดาโค้ชที่เขาเคยร่วมงานด้วย อิสระในเทคนิคที่อันเช่มอบให้ทำให้โครู้สึกได้ทุกครั้งที่ลงสนาม เชลซีเริ่มเดินหน้าสู่แชมป์ที่หวังไว้ แอชลีย์ โคก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นระดับโลกจริงๆจังๆ ขณะที่เรื่องอาชีพกำลังเป็นไปได้ดี แต่ชีวิตนอกสนามของเขากลับเป็นปัญหา โดยเฉพาะครอบครัวที่เขาเริ่มสร้างกำลังพังทลาย ในสนามเขาทำสกอร์น้อยเพราะต้องทำหน้าที่ในเกมรับ ส่วนนอกสนามเขากลับทำสกอร์ได้มาก เพราะเขาชอบทำหน้าที่ในเกมทับ หลังแต่งงานกับภรรยาที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ เป็นถึงนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จ และเป็นขวัญใจคนอังกฤษที่ชื่อว่าเชอริล เขายังเกเร เจ้าชู้ซุกซน เขายับยั้งซุกซ่อน ความหื่นกระหายเรื่องบนเตียงเอาไว้ไม่อยู่ เที่ยวแวะแจกเสน่ห์ไปทั่ว เวลาภรรยาเผลอ กับสาวๆมากหน้าหลายตา ในความรักชั่วครู่แบบ one night stand ไม่นานความก็แตก เขาโดนถล่มแฉ จากบรรดาคู่ขานับไปก็เกือบ10 คน ที่ขายข่าวขายข่าวในตัวเขา เขากลายเป็นเหยื่ออันโอชาให้กับสื่ออังกฤษ จนชื่อเสียงแทบป่นปี้ สุดท้ายชีวิตรักจบลงที่หย่าร้าง เรื่องนี้เป็นเหตุหนึ่งทำให้แฟนบอลอังกฤษจำนวนหนึ่งชังหน้าเขาเป็นอย่างมาก เพราะในวัฒนธรรมฝรั่งนั้นแต่งแล้วคือแต่งเลยนะครับ การไปแอบแซบกับคนอื่น ถือเป็นเรื่องร้ายแรง นอกจากนี้วิถีวัยรุ่นลอนดอนแบบเขายังสร้างเรื่องเมาสุราอาละวาดจนถูกขังไปหนึ่งคืน เคยถูกจับเพราะขับรถเร็วก็เคย หรือวีรกรรมที่เป็นข่าวออกมาให้สื่อเล่นกันอีกอย่างก็คือ เขาลั่นปืนอัดลมใส่พนักงานในสนามซ้อมของเชลซี ช่วงหนึ่งครับแฟนบอลอังกฤษบางส่วนถึงกับโหวตให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดนเกลียดมากที่สุด อันดับที่ 1 จากการตั้งโพลของเดอะซันเมื่อเขาลงสนาม แฟนบอลเริ่มให้เสียงโห่เขาเป็นรางวัล แต่อย่าลืมครับ โคไม่ได้มองเรื่องพวกนี้เป็นอุปสรรค เขามองมันเป็นเชื้อเพลิง เขาโดนอะไรแบบนี้มาตั้งแต่ยังเด็กแล้ว ประสบการณ์ถูกวิจารณ์ ที่เขานำมาเป็นแรงกระตุ้นสมัยเด็กกลับมาอีกครั้ง สุดท้ายแล้วเรื่องแย่ๆที่ประเดประดังก็พ่ายแพ้แก่เขาอีกครั้ง เมื่อเขาผ่านเรื่องราวร้ายๆที่ทำตัวเองล้วนๆได้สำเร็จ โคตั้งสติได้ เขากลับมารีดฟอร์มเก่งได้หมดหยด เป็นส่วนสำคัญกับแชมป์ลีกกับเชลซีในปี 2009-2010 โดยเฉพาะทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกปี 2010 กับทีมชาติอังกฤษที่เขาเล่นได้ดีเยี่ยม เสียงโห่ถูกแปลเป็นเสียงชื่นชมไปอย่างมาก จากผลงานที่เยี่ยมยอด ส่งให้เขาเป็นกองหลังคนแรก ที่ได้ถึงรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมอังกฤษ เมื่อซีซั่น 2007-2008 เชลซีและโค ผิดหวังหลังแพ้แมนยูไนเต็ดในแชมเปี้ยนลีก แต่ในปี 2011-2012 แอชลีย์ โคในร่างใหม่ที่ปรับปรุงมาแล้วทั้งฝีเท้าและ vision โคมีบทบาทสำคัญในการก้าวมาถึงแชมป์ประวัติศาสตร์ของเชลซีได้สำเร็จ ก่อนนัดชิง เขาสร้างจังหวะประวัติศาสตร์ขึ้นในเกมกับบาร์เซโลนาในรอบตัดเชือก ที่เขาเคลียร์บอลบนเส้น ให้เชลซีรอดพ้นสกอร์สำคัญ และทั้งเกมเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม พอได้พบกับบาเยิร์นมิวนิกที่ทั้งสื่อทั้งแฟนบอลมองว่าเป็นรองทุกมิติ โคในวัย 32 ก็วิ่งผ่านสร้างประโยชน์ เขาหยุด เขากวน เขาเกาะ เขาแกะ เขากั้น เกมรุกของทีมเยอรมันได้ทั้งเกม จนเชลซีสร้างประวัติศาสตร์พลิกกลับมาชนะจากการดวลจุดโทษได้สำเร็จ เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของสโมสร ปี 2013 เซซ่า แอปปิลิกุเอตาถูกเลือกเข้ามารับช่วงในวันที่ร่วงโรย โคจากลาลีกสูงสุดของอังกฤษนี้ด้วย 7 แชมป์เอฟเอคัพ 3 แชมป์พรีเมียร์ลีก และ 1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กับ 2 สโมสรที่เป็นอริร่วมเมืองกัน โคยังพอมีดีอยู่บ้าง เขาถูกเลือกไปร่วมทัพหมาป่าโรม่าในสัญญา 2 ปี แต่รวมๆแล้วนี่ก็ไม่ใช่ช่วงที่ดีในอาชีพแล้ว เพราะเขาแค่ได้เล่นบ้าง ก่อนที่จะยุติสัญญากับสโมสรจากอิตาลี แล้วไปชุบชีวิตนักฟุตบอลอาชีพให้สดใสอีกครั้งที่อเมริกากับ LA Galaxy จนถึงปี 2018 ก่อนที่จะกลับมาอังกฤษในช่วงสั้นๆ เพื่อมาช่วยแฟรงค์แลมพาร์ดระหว่างที่ซูเปอร์แฟรงค์กำลัง train skill โค้ชที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ครั้งนี้เป็นสโมสรสุดท้าย ก่อนที่เขาจะแขวนสตั๊ดและเริ่มมองไปที่งานโค้ชเป็นอาชีพต่อไป หลังจากได้รับความรู้มากมายจากยอดโค้ชหลากหลายสไตล์ที่เคยทำงานร่วมกันมา ทุกวันนี้ครับโคมีความสุขกับชีวิต ประสบการณ์ในชีวิตสมรสเมื่อครั้งก่อน มันถูกนำมาสอนเขาอีกครั้ง เขามีภรรยาใหม่ที่สยบเขาได้อยู่หมัด เขาเลิกเจ้าชู้อยู่กับร่องกับรอย เขายอมรับว่าแต่ก่อนอาจจะหัวร้อนไปบ้าง แต่พอเข้าวัยนี้แล้ว เขาสงบขึ้น โตขึ้น อาการหัวร้อนนั้นก็ลดหลั่งลงไป เข้าใจโลกมากขึ้น โดยเฉพาะการกำเนิดลูกๆของเขาที่เป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ในชีวิตอีกครั้งของโค เขากลายเป็น Family Man เต็มตัว ความหมายของคำว่าครอบครัวที่หายไปเมื่อวัยเด็ก ถูกเติมเต็มจนชัดเจน นี่คือเรื่องราวของแอชลีย์ โคลกับชีวิตที่เขาเลือกเอง ทุกการตัดสินใจของเขา มันไม่สามารถชี้ได้ว่ามันผิดหรือถูก ความเจ็บปวดที่โคคุ้นเคย ไม่ว่าจะทำมันขึ้นมาเอง หรือจะโดนกระทำก็ตาม มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโตของเขา จนมาถึงทุกวันนี้ครับพอเมื่อไรที่เขาโดน เขาก็เอามันมาเป็นแรงกระตุ้นให้ตัวเองดีขึ้น ในทุกครั้ง ตอนนี้ถ้าเพ่งมองกันที่ฝีเท้าเพียงอย่างเดียว เราสามารถยอมรับเขาได้ไหมว่า เขาคือแบ็กซ้ายที่ฉกาจฉกรรจ์คนหนึ่ง เท่าที่ประเทศอังกฤษเคยมีมา เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ